สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวความตึงเครียดในตะวันออกกลาง โดยมีข่าวมาจากสำนักข่าว Politico ซึ่งรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้เปลี่ยนคำสั่งของรักษาการรัฐมนตรีกลาโหมคริสโตเฟอร์ มิลเลอร์ที่เขาสั่งการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เขาสั่งให้เรือบรรทุกเครื่องบินนิมิตกลับสหรัฐ แต่ทรัมป์ครับมีคำสั่งใหม่ สั่งออกไปว่าให้ USS Nimitz เนี่ยหันเรือนะครับกลับเข้าไปยังอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งการทำอย่างนี้ครับก็เพิ่มความตึงเครียดระหว่างเตหะรานกับวอชิงตันเพิ่มขึ้นอีก โดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวครับเกิดขึ้นหลังจากที่นายเอบราฮิม ไรซี หัวหน้าฝ่ายตุลาการของอิหร่านประกาศว่าฆาตกรของสุไลมานีจะถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยนายพลของอิหร่านนะครับถูกสังหารใกล้กับสนามบินนานาชาติของกรุงแบกแดดเมื่อวันที่ 3 มกราคมปี 2020 ซึ่งการโจมตีนะครับเป็นการโจมตีโดยการใช้โดรนที่ได้รับการอนุมัติโดยนายทรัมป์ นอกจากนี้ครับยังมีภาพถ่ายจากดาวเทียมที่เผยแพร่บริษัท Planet Lab ซึ่งตั้งอยู่ในสหรัฐ แสดงให้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจะเหมือนเรียกว่ากิจกรรมคลัสเตอร์ โดยเรือเคลื่อนที่เร็วของกองกำลังอิหร่านในช่องแคบฮอร์มุส โดยอดีตหัวหน้ามอสซาด2คน แล้วก็อดีตหัวหน้าสภาความมั่นคงแห่งชาติ เพิ่งพูดคุยกับสำนักข่าวเยรูซาเล็มโพสต์ แล้วก็โต้แย้งกันว่าการดำเนินการใดๆของเตหะราน เพื่อที่จะล้างแค้นให้กับสุไลมานีน่าจะไม่เกิดขึ้น จนกว่าจะมีการรับตำแหน่งของประธานาธิบดีคนใหม่ก็คือโจไบเดนที่ได้รับการเลือกตั้งและก็ชนะทรัมป์แล้วก็จะรับตำแหน่งในช่วงวันที่ 20 มกราคมนี้ นอกจากนี้ครับยังมีการพูดถึงนายเอสเมลกานีผู้บัญชาการคนปัจจุบันของคิสฟอกว่าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับนายพลสุไลมานีในด้านความเป็นผู้นำหากท่านผู้ชมจำได้นะครับว่านายพลสุไลมานีเนี่ยถูกสังหารโดยการที่สหรัฐนะครับใช้โดรนและก็ทรัมป์เนี่ยเป็นคนอนุมัติโจมตีวันที่ 3 มกราคมปี 2020 โดยฝ่ายบริหารของทรัมป์เนี่ยอ้างว่าพวกเขาเนี่ยมีหลักฐานว่านายพลสุไลมานีวางแผนโจมตีสถานทูตอเมริกันในภูมิภาคตะวันออกกลางแต่ไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆต่อสาธารณะได้ โดยหลายวันต่อมาครับอิหร่านได้ทำการโจมตีโดยใช้จรวดนะครับยิงถล่มต่อฐานทัพของอิรัก 2 แห่ง ซึ่งฐานทัพแห่งนี้นะครับก็มีทหารสหรัฐประจำการอยู่ แต่การโจมตีดังกล่าวครับก็ไม่ได้สร้างความสูญเสียมากนักนะครับมีเพียงทรัพย์สินเท่านั้นที่ได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตามครับในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิหร่านได้เรียกการโจมตีด้วยขีปนาวุธในเดือนมกราคมว่าเป็นการตบครั้งแรกเพื่อแก้แค้น นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่าหลังจากที่ รักษาการนะครับกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเนี่ยได้ทำการสั่งให้เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิตเดินทางกลับสหรัฐเพียงแค่วันเดียวครับทรัมป์นะก็มีคำสั่งใหม่ให้นิมิตเนี่ยหันหัวเรือกลับนะครับพุ่งตรงเข้าสู่อ่าวเปอร์เซีย ซึ่งก็น่าจะมีเหตุหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมนะครับที่เพิ่มขึ้น 20% ของอิหร่านด้วยนะครับอาจจะมีผลให้สหรัฐเนี่ยต้องหันหัวเรือกลับนะครับเพื่อไปคุมเชิงกับอิหร่านนั่นเองหากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ